ระหว่าง Porsche กับ BM 2 คันนี้เพื่อนๆเลือกคันไหนดีครับ นี่คือ 996 นะ Pro S นะครับ ปีประมาณ 2000 นิดๆ ส่วนคันนี้คือ M3 E30 ปีประมาณ 198 กว่าๆนะครับ ยุค 80 ห่างกัน 2 คันเนี่ยประมาณเกือบ 20 ปี ว่าแต่ถึงรถจะปี 2000 นิดๆนะ ไฟหน้ายังกับป้ายแดง ส่วนคันนี้ 40 กว่าปี แต่สียังดำยังกับรถป้ายแดง นี่ดูข้างหน้านี่คือ M3 AC Snicer ด้วย โอ้โห แล้วมีความคลาสสิกแบบเนี้ยรถตระกูล M ส่วนนี้คือ 996 เป็นรถรุ่นเดียวที่ Porsche ทำไฟเป็นตาไข่ดาวแบบนี้ ความเป็นรถสปอร์ตของเยอรมัน 2 คันนี้เป็นรถเยอรมันนะ ดูภายในสิครับโหเนี่ยผมนึกว่ารถป้ายแดงเหมือนกัน ดูเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ก็เป็นอนาล็อกแบบนี้นะฮะในยุคนั้น ส่วนคันนี้ครับ พอกันเลย 40 กว่าปียังกับรถป้ายแดงดูเบาะไม่มียับนี่ยังกับ museum นะครับเรามาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนี่ก็คือสไตล์ของ Porsche แบบนี้นะ มันก็จะมีตูดใหญ่ๆ ส่วนด้านนี้นะครับก็สไตล์ของ BM มันก็จะมีความเป็นเหลี่ยมๆคลาสสิกแบบนี้ และคันนี้ก็เป็น AC Snicer ด้วย คันนี้ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบ 2.3 ลิตร 190 แรงม้า ส่วนคันนี้เป็นเครื่องบ็อกเซอร์ 6 สูบนอน 320 แรงม้า อยากจะบอกว่ารถ 2 คันนี้นะครับ ถ้าในเมืองไทยตอนนี้คันนี้อยู่ประมาณ 4 ล้านกว่า 5 ล้าน ส่วนคันนี้6-8 ล้าน เป็นเพื่อนๆจะเลือกคันไหนครับ